หนึ่งตัว นั่นแหละตัวท้าย เดี๋ยวเพ่
เยเค
เพื่อน
อาเธอร์ว่ะ
แกมึงน่าหมอบนะ
อาเธอร์
มาเมื่อกี้
หมด
อาเธอร์ค่ะ
เมื่อกี้ไม่น่าจะหมอบนะ
อาเทเรียอะไร
อาเธอร์
เป็นสี
เย้อาเธอร์ว่ะ
ไม่โดนหัว ถ้ายืนอะโดนหัว
นึกว่ามันจะวางไอ้เหี้ยมันเสียงกู
เออโอ้ยเหี้ยอะไรมันอ่ะ เฮ้ยมันเห็นมันแล้ว
อย่านะมันก็ไม่มีใครไปหานั่นเลยงอเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยได้กูก็ได้ยินเสียงแปลกๆ
นะเสียง
มันจะไม่มีนะบีอ่ะเงียบกริบเลย
มี
มีเหรอ
ตัวหน่วย
ตัวนึงวะ
ใช่สองตัว
นั่นไง นี่อยู่ไหน
สองตัวอยู่ล่างล่างขวาล่างซ้าย
Last player standing.
คุย
เฮ้ย
ขวาหนึ่งซ้ายหนึ่ง ใช่
โอ้ไม
เชี่ยเม็ดเดียวเล่ย
อาเธอร์
แม่งมันไอ้นั่น
อาเธอร์เพื่อน
เอาวะ
ปิดทางไว้กับกูกับไอ้เจ ระวังโซว่าระวังโซว่าโซว่าเช็คแน่นอน นั่นไงกูว่าละอีเชี่ยนี่แน่นอนเอาแน่
ไม่เห็นถ้ามึงนั้นอ่ะเฮ้ยเก่งเฮ้ยเพื่อนตีแล้วไอ้โอ๊ตตีแล้ว
ใครเข้าไปถ่าย
กูตายแล้ว ตายแล้ว โลกแตก
โอ้ไอเชี่ยนี่แม่งน่ารำคาญ ก๊อปมีตัวปะ เดี๋ยวกูนำลองให้โอ้
มันอยู่ข้างหน้าข้างหน้าเนี่ย เจ็บ
เจ็บสอง
ไอ้เหี้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยมันโดนตีไอ้สัตว์
ย
ตี
Spike down A.
ใครบอกกูไปเอแล้วเหรอนี่
แม่เมื่อกี้มันทำอะไรวะ เมื่อกี้มันทำอะไรอ่ะ
ตีไง มันเปิดบอม
ครับ ที่ผ่าน
พิษตัวทำพิษ
10 seconds left.
น่ะต้องทำไงจะได้วะ
ก็ไปเปิดสัญญาตัวละครไปกดหน้าตัวละครเปิดสัญญา
อ๋อ บดมีไหม
ไม่มีกูไม่ใช่แต่ว่าตอนนี้เปิดตัวละครอยู่รู้เฉย
โอ้ย
เดี๋ยวกูนำลองให้ อันนี้อันตีใคร
เฮ้ย มึงแช่แข็งทีมตัวเองสัตว์
อ่าโทษโทษลอง skill เฉย
เราตัวจริงว่าตัวฟัก
อ๋อไอ้เหี้ยมันอยู่มุมนั้นเว้ยเพื่อน มุมข้างหลังมึงอะ
Reloading.
อาร์ตข้างหลังข้างหลังข้างหลังมันมีตัวนึง
ไป
มันแอบมุมที่มึงพุ่งมุ่งมา
วางวาง
อ่า มุ
เฮ้ย
มซ้ายมุมซ้ายมุมซ้าย
ต่อไป
เฮ้ย
วางมา
ได้ยินเสียงมั้ยอยู่
น่ะมันอยู่มุมเพื่อนนั่นแหละ เออนั่นแหละมันอยู่มุมนั้นแหละที่จะบอก
โอ้ยหยิดแม่
มึงหล่อนะ
เอ๊ะดูกันกันหน่อยกันกันหน่อย
มาอันตีเลย
เฮ้ยเจ็บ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 
เดี๋ยว
อยู่เฮ้ยกูรอ
เอาที่เหลือ
สเปรย์
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
Player standing.
นอนตีนอน
ไอ้เหี้ยแม่งไม่แตก
เนี่ยเห็นไหมกูบอกแล้วทำไมมันยิงไม่โดนกันแม่งเด้งเด้งเด้งไปโดน
โอ้
นิด
โห
แม่งกู้ทันด้วยอะ
ครับยังไม่ติดเลย
โอ้กูรอ
อยากชนะไหม
อยาก
กัดเอาแบบเดิมไหมกัด
โอเค
ให้กูทำไมนี่
ไว้วางไงมึงต้องกดเลขสี่วาง
อ๋อ โอเค
โอ้กูโดนนี้กูรำคาญไอ้เหี้ยบอดของมัน
ตัวอยู่นี่
There.
บุกเอไป
อืม
เอ เอเราได้เปรียบ
น้ำแข็งอาร์ต
ใช้หมดไอ้เหี้ย อันนี้ของใคร
ไอ้ก๊อฟ ไอ้ก๊อฟ
พี่ไม่ตาย
ไอ้เชี่ยโดนทุกทางเลยแม่ง
ตัว วางวาง
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย โต๊ะกับสีค้าง
โอ้ไอวอลปีตรงนี้
วายวอดิวายวอ
กดไงวะ
อันนั้นมาชุบ
อ๋อมันไม่ซื้อไอวอลมาเพื่อน
ไม่ได้ซื้อ
หลังเข้าหลังเข้า
โอ้ย
Player standing.
เขายิงไม่โดน
อ๋อ ไอโอไม่ซื้อไอวอลมา
ซื้อมาได้ไอวอมีประโยชน์
เอาไม่รู้เว้ยไม่รู้
เพื่อนกูหัดเล่นอย่าว่าเพื่อนกู ใช่แต่มันเป็นส่วนของกูตอน
ใจเองหุ่น
ก่อนกูตกใจอยู่
เฮ้ยใครวะไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟ
ไอ้เหี้ยกูมองมิดเนี่ย
เอ้ยไอตัวพิษมันย้ายมาอยู่บี
กู ไปเลยไปเลย
ไปเอไปเอเอาแล้วมันมากันหมดเลยเหรอ
ไม่เป็นไงตีเดี๋ยวว่าปั๊บ
ย้าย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 
ไอ้ก๊อฟ ไอ้ก๊อฟไม่ได้ยินเสียงเรา
เออ
ย้ายย้าย พวกเปิดดิ มีตัวปะ
โอ้มึงไอวอลตรงนี้โอ้ผิดตรงนี้
กด C ไหม
เออกดซีเราเปลี่ยนทิศทางด้วย
ตรงไหนตรงไหน นี่นะนี่เหรอ
พี่นี่อยู่นี่พี่นี่อยู่นี่
เออแบบนี้แหละ
พี่นี่อยู่นี่
แบบนี้แหละที่กูต้องการ
มันไปแล้วมันไปข้างหลังแล้วมันไปข้างหลังมีคนว่าไปข้างหลัง
ไม่รู้
สองตัวสองตัว
มาไปทางนู้น
มาละ ตายหนึ่ง
อืม
มันตายใช่ไหมวะ ยังไม่ตายเหรอ ไอ้เหี้ยไอคิวจอยเข้าหลังไอคิวจอยเข้าหลัง
โอ้ เหี้ย
Last player standing.
โอ้ ยไอ้ที่โคตรเยอะ
หมดไม่ทัน หมดมันกู้แล้วหันขวายิง สวย
เออ
One enemy remaining.
ไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันชนะแล้วชนะแล้วชนะ
โอ้โห ชนะอีก
เนี่ยกูอยากได้ skin นี้เนี่ย
วินโดว์
skin Dark Shadow เนี่ย
แม่งสวยจริงเลยจริง
We will.
คือ